สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้าเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นมาเสนอนะคะ ให้กับแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านั่นเองนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด เป็น แอด ไอ ดี ไลน์ นั่นเองนะคะ แล้วก็ ศูนย์ เก้า สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า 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 นั่นเองค่ะ ติดต่อแอดมินเข้ามาเลยนะคะ เข้าทั้งหมดเนี่ย แปดเก้า งวดแล้วนะคะ ของครั้งที่แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นเล่มใหม่ของปี หกห้า นั่นเองค่ะ โปรโมชั่นนะคะที่ เก้าเก้าเก้า นั่นเองค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ แฟนรายการส่องทะลุฟ้าทุกท่านนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้เป็นอย่างไรนะคะ มาฟังอาจารย์ทิตาลีเทวีโชค วิเคราะห์ดวงชะตาในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภกันเลยค่ะ เอาละค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะของชาวราศีมังกรนะคะ ต้องบอกว่าในเรื่องการงานนี้เนี่ยคุณยังมีความรู้สึกว่าคุณอยากอยากอยู่คนเดียว อยากทำงานคนเดียวนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะพบปะผู้คนนะคะ ยังอยากที่จะคิดอ่านอยู่คนเดียวนะคะ ยังอยากที่จะตัดสินขอตัดสินใจคนเดียวนะคะ ยังยังอยากอยู่กับตัวเองอยู่ ยังอยากที่จะ ดีไซน์ create งานใหม่ๆของคุณด้วยตัวของคุณเองอยู่ คือคุณมีความมั่นใจนะคะว่าสิ่งที่คุณจะทำนั้นเนี่ยคุณทำได้นะคะ นั้นในเดือนธันวาคมนี้คุณจะมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ แต่ก็ไม่ส่งผลเสียนะคะ กลับจะส่งผลดีว่างานของคุณนั้นเนี่ยก็ก็จะไปได้เดินหน้าต่อไปได้ดีทีเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินนั้นมีมีอุปสรรคนิดหน่อยในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ที่คุณจะต้องฟันฝ่าในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของการเงินนะคะต่อไปแต่ก็ไม่มากค่ะ เพียงแค่ว่าอุปสรรคมันเข้ามาให้คุณได้แก้เท่านั้นเองนะคะ ฉะนั้นการเงินยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรนะคะ คุณอาจจะต้องแก้ปัญหาต่อไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่า ด้วยภาวะเศรษฐกิจในขณะนี้ด้วยนะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดด้วย มันก็เลยส่งผลให้การเงินหรือเศรษฐกิจของเราค่ะ มันก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ อย่างที่เรา ทราบทราบกันดีอยู่ ทีนี้มันก็ส่งผลมาถึงชีวิตของมนุษย์ด้วย อันนี้อาจารย์วิเคราะห์ตามหลักวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ บังเอิญมาเปิดไพ่ของคุณนะคะ ก็ทำให้มันมีปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ ที่คุณต้องแก้ไขเล็กน้อย เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ไม่เยอะ ต่อไปในเรื่องของความรักนะคะ ต้องบอกว่าคุณยังอยากที่จะหันหลังนะคะ ไปก่อน อยากจะพักใจไว้ก่อนในเรื่องของความรัก ยังไม่อยากที่จะ หันหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะคะปล่อยให้มันเป็นไปตามจังหวะเวลาไปก่อนตอนนี้คุณอยากที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าคุณมากกว่าที่คุณอยากจะอออยู่กับคนรักของคุณนะคะไม่ทราบว่าคุณมีอะไรก็แล้วแต่แต่ในความรู้สึกของคุณน่ะคุณอยากอยู่คนเดียวนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพแข็งแรงดีค่ะไม่น่าเป็นห่วงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยในดวงในเดือนธันวาคมนี้นะคะสุขภาพของคุณแข็งแรงดีนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็ดุจราชาเลยทีเดียวนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็แข็งแรงนะไม่แพ้กันนะคะส่วนเรื่องของโชคลาภนั้นเนี่ยค่ะคุณมีโอกาสนะคะที่จะ ได้โชคลาภจากสตรีนะคะสุภาพสตรีตั้งแต่วัยกลางคนขึ้นไปถึงวัยผู้ใหญ่นะแล้วสตรีคนนี้เนี่ยเป็นสตรีที่ มีชื่อเสียงมีหน้ามีตาในสังคมหรือเป็นผู้ใหญ่ในองค์กรของคุณหรือคนใกล้ตัวของคุณนะคะก็จะมีโอกาส นำพาสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณนะคุณอาจจะได้โชคลาภจากผู้หญิง สตรีนะคะหรือถ้าคุณจะเสี่ยงโชคคุณก็ควรจะเสี่ยงโชคกับผู้หญิงนะคะนี่ในเดือน ในเดือนธันวาคมนี้ของชาวราศีมังกรนี้เนี่ยค่ะก็เป็นห่วงแค่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเงินนะคะที่คุณต้องแก้ไขปัญหาต่อไปอีกเล็กน้อยส่วนเรื่องของความรักนั้นขึ้นอยู่ที่สภาพจิตใจของคุณนั่นเองนะคะก็ขอให้คุณโชคดีค่ะในเดือนธันวาคมนี้นะคะ สวัสดีค่ะ